Grab somebody sexy, tell 'em hey, give me everything tonight. Give me everything tonight. Give me
Men in Trend
everything tonight.
สนับสนุนโดยใหม่
I was in the two one two. I'm the uptown A nigga.
Toyota Prius ที
You know what's up or don't you?
อาร์ ดี Sportivo
Word to who made ya? I'm a rude bitch nigga.
สวัสดีครับยินดี ต้อนรับเข้าสู่รายการ
What are you made of?
Men in Trend นะครับผม รายการที่จะอัปเดตทุก Life style นะฮะแล้วก็ trend อะไรที่ฮิตฮิตนะครับผมกับโยชินะครับผมอ่ะวันนี้นะฮะผมอยู่ที่นี่เลยนะครับผม Bangkok Tree House นะครับผมเป็นโรงแรมนะฮะที่เรียกได้ว่า back to the nature นะฮะคืออยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆนะฮะแล้วตอนนี้นะฮะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆนะมีทั้งน้ำแล้วก็ดูเงียบสงบมากๆนะครับผมสำหรับใครนะที่อยากจะพักผ่อนแบบชิลๆนะครับผมก็มาได้สำหรับเส้นทางนะฮะใครนะครับที่อยากจะมานะฮะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอัจฉริยะ Toyota Smart G-Book ได้นะครับผมทาง App Store นะครับผมพอดาวน์โหลดไปปุ๊บนะฮะโทรหา call center ของเขาแล้วเขาจะส่งแผนที่มาให้คุณครับผมแค่นั้นก็จะมาถึงที่นี่ได้นะฮะง่ายๆเลยครับโอเคครับผมอ่ะวันนี้นะฮะโยจะมาแนะนำนะครับผม gadget นะครับผมสำหรับคนที่มี iPhone ไฟว์ นะครับผมเป็นอะไรที่กำลังเรียกได้ว่ากำลังฮิตมากนะฮะแล้วก็มาแรงมากๆนะครับผมวันนี้นะฮะจะมี gadget อะไรแล้วก็จะน่าสนใจขนาดไหนนะครับผมไปพบกับช่วงนี้ครับช่วง Trend Update ครับ ช่วง Trend Update
So if you're lonely, you know I'm here waiting for you.
สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนอย่าง iPhone ก็หนีไม่พ้นการถ่ายรูปอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะถ่ายลง Facebook หรือ Instagram เรียกได้ว่านิยมกันมากกว่าใช้กล้องดิจิตอลซะอีก เพราะสะดวกในการพกพาและยังใช้เป็นอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารได้อีก ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีอุปกรณ์เสริมเจ๋งๆ อย่าง Hilo Lens เป็นเลนส์สำหรับเพิ่มมุมมองใหม่ที่ใช้ได้กับ iPhone ห้า หรือ iPhone เวอร์ชันเก่าอย่าง สี่ และ สี่ เอส และ iPad ซึ่งจะทำให้เราสามารถถ่ายภาพในมุมต่างๆ ได้ง่ายและก็สนุกมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น ภาพมุมต่ำจากด้านล่าง หรือภาพมุมสูงที่ถ่ายจากด้านบนลงมา และที่เจ๋งยิ่งกว่าคือ คุณสามารถเปลี่ยน iPhone ให้ทำหน้าที่เป็นขาตั้งกล้องได้ ด้วยการวางมันแนบลงกับพื้น ทำให้เราสามารถถ่ายภาพหมู่กับเพื่อนๆได้ด้วยตัวเอง เพียงแค่ตั้งค่า delay ของชัตเตอร์ และเรายังสามารถหมุนเพื่อปรับหามุมมองใหม่ๆของภาพได้อีกด้วย ส่วนเรื่องดีไซน์ของ Hilo Lens นี้ก็ออกแบบมาให้มีขนาดเล็ก กระทัดรัด สามารถพกพาได้อย่างสะดวกสบาย เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮโลเลนส์ ดอท คอม ครับมาต่อกับเรื่องถ่ายรูปของ iPhone นะครับ แต่ gadget ตัวนี้เนี่ยมีไว้สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาเรื่องการถ่ายภาพในที่ที่มีแสงสว่างจ้ามาก ทำให้เรามองภาพบนจอไม่ค่อยชัด แม้ว่าจะทำการปรับแสงของจอให้สว่างสุดแล้วก็ตาม แต่ถ้าใช้อุปกรณ์ตัวนี้รับรองว่าหมดปัญหาแน่นอน อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า The Daylight Viewfinder เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ iPhone iPad และ iPod Touch สำหรับการถ่ายภาพกลางแดดนะฮะทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องจะมองเห็นจอภาพไม่ชัดสำหรับการใช้จะประกอบด้วย สอง ส่วนคือ ส่วนของตัวเลนส์เหมือน Viewfinder ของกล้องที่ทำหน้าที่บังแดด และส่วนของแอปพลิเคชันที่จะปรับและแสดงภาพขนาด สองร้อยสิบหกคูณหนึ่งร้อยหกสิบสอง พิกเซลให้พอดีกับตัวเลนส์ครับ วิธีใช้ก็ง่ายมาก ๆ เลยครับ เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาและติดตัวเลนส์ลงไปบนหน้าจอ และปรับโฟกัสเราก็จะสามารถดูที่จอแสดงผลได้เลยครับ สุดยอดมากจริง ๆ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินป่า แต่ก็ยังติดกับโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ถ้าแบต iPhone ของคุณจะหมด และไม่มีที่ชาร์จแบตครับสำหรับ gadget นี้นะฮะมีชื่อว่า BioLite Camp Stove gadget นี้เป็นเตาสนามแบบพกพานะฮะที่สามารถใช้ทำอาหาร ต้มน้ำเป็นเตาผิง และยังสามารถที่จะทำการเปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเมื่อเราจุดเตาด้านข้างเพื่อให้เกิดพลังความร้อน และความร้อนนั้นจะเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้า เพื่อใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ตามต้องการ เช่น ที่ชาร์จมือถือ ต่อหลอดไฟ แอล อี ดี เพื่อให้แสงสว่างผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซึ่งถือว่าเป็น gadget ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะนอกจากจะเหมาะกับนักเดินป่าแคมปิ้งแล้วยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งด้วย ส่วนราคาของตัว BioLite Camp Stove อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทครับสำหรับใครที่กำลังมองหา stylus สำหรับ iPad แต่ยังหาแบบแนวๆไม่ได้ เพราะที่มีขายทั่วๆไปก็มีแต่รูปทรงที่เป็นปากกาทั้งนั้น แต่เจ้า stylus ตัวนี้มีชื่อว่า Big Big Cursor ซึ่งมีอยู่ สอง แบบด้วยกันคือ Big Big Arrow และ Big Big Pointer หน้าตาของมันนะฮะจะเหมือนกับ cursor ของเมาส์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยทั้งสองตัวนี้ทำจากวัสดุคล้ายยาง ที่สามารถตอบสนองต่อหน้าจอสัมผัสของ iPad แทนนิ้วมือสัมผัสได้ และยิ่งใครที่ชอบเล่นไปทานไป ก็ไม่ต้องกลัวหน้าจอจะเปื้อนเลยครับ Big Big Cursor นะฮะยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือสามารถติดเข้ากับ Smart Cover ได้ เพราะมันเป็นแม่เหล็กและทำให้พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าเก้า เหรียญประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทครับสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายและความเพลิดเพลิน บูมเมอแรงนะครับเป็นขาตั้งอเนกประสงค์ออกแบบมาสำหรับ iPad สอง iPad สาม และ iPad สี่ มาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัยแบบพกพาสามารถพับเก็บได้ง่ายเพื่อช่วยให้คุณสามารถใช้งานได้ทุกที่อย่างง่ายดาย โดยวิธีใช้สามารถกางออกเป็นมุมกว้าง สี่ มุมเพื่อวาง iPad ให้กระชับและมั่นคงทำให้คุณสามารถทำกิจกรรมได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังสามารถนำบูมเมอแรงยึดติดกับผนังพื้นผิวเรียบ หรือกระจกได้อย่างมั่นคง ด้วยระบบสูญญากาศแบบพิเศษอีกด้วย บูมเมอแรงเป็นนวัตกรรมของ Kickstarter จำหน่ายในราคา หกสิบห้า เหรียญหรือประมาณ สองพัน บาทครับ สำหรับหนุ่มๆออฟฟิศที่ต้อง present งานเป็นประจำและต้องการความสะดวกสบายในการพกพา ก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่มี Mobile Cinema ไอ ยี่สิบ Projector สำหรับ iPhone ที่นอกจากจะมีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้ว มันยังไม่ต้องเชื่อมต่อกับสายเคเบิลอีกด้วย เพียงแค่เสียบ Mobile Cinema ไอ ยี่สิบ เข้ากับ iPhone ทางพอร์ตเชื่อมต่อด้านล่าง คุณก็สามารถเปลี่ยน iPhone เป็นเครื่องฉายภาพยนตร์ที่มีขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบ นิ้ว หรือจะท่องอินเทอร์เน็ตขนาดนอนบนเตียง โดยฉายหน้าเว็บที่อยู่ในเครื่องขึ้นไปบนฝ้าเพดานได้อย่างสบายใจ Mobile Cinema ไอ ยี่สิบ ใช้หลอด อาร์ จี บี แอล อี ดี ที่มีอายุการใช้งานถึง สองหมื่น ชั่วโมง โดยสามารถชาร์จแบตผ่านพอร์ต ยู เอส บี และสามารถฉายโปรเจคเตอร์ได้นาน หนึ่งร้อย นาที ราคาบนเว็บไซต์ อเมซอน ดอท คอม อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ หรือประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ ถ้าการใช้โทรศัพท์ที่จะต้องใช้ small talk นั้นเป็นเรื่องน่าเบื่อแล้วแล้วก็ต้องมาดู gadget ตัวนี้ครับ มันคือถุงมือโทรศัพท์ที่มีชื่อว่า High Call ซึ่งเป็นผลงานการสร้างของบริษัท HiFun ที่ได้คิดค้นถุงมือ High Call ขึ้นมา การทำงานของถุงมือจะใช้ร่วมกันกับสมาร์ทโฟน เช่น iPhone ผ่านระบบ Bluetooth ที่ฝังอยู่ในถุงมือ High Call จะทำหน้าที่เป็นทั้งลำโพงและก็ไมโครโฟนให้กับคุณได้ใช้สนทนา โดยลำโพงจะติดตั้งอยู่บนบริเวณนิ้วโป้ง ส่วนไมโครโฟนจะอยู่ที่นิ้วก้อย เวลาที่คุณต้องการใช้งานก็เพียงแค่เปิด Bluetooth จากสมาร์ทโฟนของคุณก่อน ซึ่งคุณจะเห็นสัญญาณ Bluetooth จาก High Call เข้ามา ต่อไปก็กดหมายเลขที่ต้องการโทรออกจากโทรศัพท์ของคุณ แล้วยกมือข้างซ้ายที่ใส่ถุงมือขึ้นมาแนบหู เพียงเท่านี้คุณก็สามารถคุยโทรศัพท์ในท่วงท่าที่มีสไตล์ไม่เหมือนใครได้แล้ว เจ้าถุงมือโทรศัพท์สุดไฮเทคนี้นะฮะ สนนราคาอยู่ที่คู่ละ ห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ สองพัน บาทครับ มีให้เลือก สอง สีนั่นคือสีดำและก็สีเทา ทั้งของผู้ชายและผู้หญิง โดยที่สามารถใช้งานได้ราวครั้งละ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่ง ครั้ง ถึงแม้อากาศบ้านเรานะฮะจะไม่หนาวเย็นเหมือนในต่างประเทศ แต่นับว่าถุงมือ High Call ก็เป็นเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายนะหากเพื่อนๆคิดจะพกอุปกรณ์ป้องกันตัวสักชิ้นหนึ่งนะฮะเอาไว้ป้องกันตัวไม่ว่าโจรมิจฉาชีพที่พร้อมจะเข้ามาหาเราในทุกรูปแบบนะครับผมก็ต้องเป็นอะไรที่ง่ายต่อการพกพาไปได้ทุกที่ สะดวกและพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาและยิ่งพกไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือได้ก็คงจะดีใช่ไหมล่ะครับเพราะยังไงทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือก็เป็นเหมือนอวัยวะของเราไปแล้ว อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือ Spray Tech หรือก็คือเคสสเปรย์พริกไทยนั่นเองครับและการใช้งานก็ง่ายมากๆครับผมหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเพียงแค่หยิบ iPhone ของคุณขึ้นมา แล้วก็กดฉีดไปเลยครับ โดยที่ตัวเคสจะทำที่เก็บขวดสเปรย์ขนาดเล็กไว้ด้านหลัง ซึ่งขวดสเปรย์เนี่ยก็มีขนาดเล็กแค่นิ้วชี้เท่านั้นเองครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายมีน้ำหนักเพียงแค่ สี่จุดสอง กรัมเท่านั้น เหมาะสำหรับการซื้อไว้ป้องกันตัวเองหรือซื้อให้กับคนที่คุณเป็นห่วงก็ได้นะครับ
They know that I came from Nebraska. Am I gonna quit? Nice of you to ask, but mama told me go and chase what you.
เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ gadget ที่โยได้อัปเดตไปนะฮะรับรองว่างานนี้นะฮะใครที่มีไว้ in trend แน่นอนนะและสำหรับใครนะครับผมที่มี iPhone สี่ หรือว่า iPhone สี่ เอส นะฮะไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเพราะว่าใช้ด้วยกันได้นะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ฮะเดี๋ยวพักชมโฆษณากันแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ามาสนุกกันต่อกับ Men in Trend ครับ Men in Trend.